ห้าร้อย ล้านปีของความรัก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเด็ดๆสองเรื่องของคนที่มีแฟนแล้วมาฝากครับ คนไม่มีแฟนก็ฟังได้นะ เรื่องแรก เวลาแฟนเราที่เป็นผู้หญิง มีเรื่องคับข้องใจอะไรสักอย่าง แล้วมาเล่าให้เราฟังเนี่ย หน้าที่ของเราคือฟังอย่างเดียวครับ อย่าออกความคิดเห็นใด ๆ ทั้งสิ้น อย่าเสนอทางออก จงฟังอย่างเดียวก่อน ฟังอย่างตั้งใจด้วยนะ ถ้าเสนอทางออก ประเด็นจะแตกครับ ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ สิ่งที่เธอต้องการคือผู้รับฟังที่ดี ประเด็นที่ สอง เวลาทะเลาะกัน พอคืนดีกันแล้ว จงอย่าริอาจไปทำอะไรที่เธอมองว่าสบายเป็นอันขาด เพราะการที่เราที่เป็นผู้ชายหายโกรธเนี่ย ผู้หญิงแม้จะหายก็จริง แต่ร่างกายเขายังมีความโกรธคุกรุ่นอยู่ เหมือนตอนเราวิ่งจนเหนื่อย แล้วหยุด เราหายเหนื่อยแล้ว แต่หัวใจยังเต้นแรง คล้ายๆกัน เมื่อเราทำตัวสบาย ชิลๆ เธอจะคิดว่าเราไม่สนใจเธอเลย อาจจะมีหวนกลับมาทะเลาะอีกรอบ สองเรื่องนี้มีงานวิจัยรองรับนะครับ เป็นหนังสือที่อ่านแล้ววางไม่ลงจริง ๆ ครับ เพิ่งรู้ว่าแนวนี้เรียกว่า Pop Science เอาละครับ สิ่งที่พูดมาข้างต้นมาจากหนังสือ ห้าร้อย ล้านปีของความรัก โดยนายแพทย์ชัชพล เกียรติเขียดจรธาดา หรือหมอเอล เป็นหนังสือแนววิทยาศาสตร์ Pop Pop Science ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทย นำเสนอเนื้อหาที่พยายามอธิบายพฤติกรรมต่างๆ ของมนุษย์ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความรัก ความสัมพันธ์ และอารมณ์ต่างๆ ผ่านมุมมองของวิทยาศาสตร์ และทฤษฎีวิวัฒนาการ โดยมีเนื้อหาหลักครอบคลุมหลายประเด็น สามารถสรุปโดยละเอียดได้ดังนี้ แก่นหลักของหนังสือ หนังสือเล่มนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจว่า พฤติกรรม และอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ของมนุษย์ ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนหรือไร้เหตุผลในบางครั้งนั้น แท้จริงแล้วมีรากฐานมาจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ และวิวัฒนาการเป็นระยะเวลานานหลายร้อยล้านปี หมอเอลพยายามชี้ให้เห็นว่า สัญชาตญาณและกลไกทางชีววิทยา หลายอย่างที่ฝังลึกอยู่ในตัวเรานั้น เคยเป็นประโยชน์ต่อการอยู่รอด และสืบทอดเผ่าพันธุ์ของบรรพบุรุษ แม้ว่าในสังคมยุคปัจจุบัน บางพฤติกรรมอาจดูไม่สมเหตุสมผลนัก ประเด็นสำคัญและเนื้อหาโดยละเอียด วิวัฒนาการของความรักและพฤติกรรมทางเพศ ที่มาของความรัก หนังสืออธิบายว่าความรักในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักโรแมนติก ความผูกพันระหว่างแม่ลูก หรือความรักพวกพ้อง ล้วนมีบทบาทสำคัญในการอยู่รอดของมนุษย์ ความรักโรแมนติก ช่วยในการจับคู่และเลี้ยงดูทายาท ความผูกพันในครอบครัว ช่วยปกป้องดูแลสมาชิกที่อ่อนแอ และความรักในกลุ่ม ช่วยเสริมสร้างความร่วมมือ และความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ การเลือกคู่ครอง อธิบายถึงปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการเลือกคู่ครอง ในมุมมองทางวิวัฒนาการ เช่น ผู้หญิงอาจมองหาผู้ชายที่มีพันธุกรรมดี และสามารถเป็นที่พึ่งได้ สะท้อนผ่านลักษณะทางกายภาพ หรือสถานะทางสังคม ในขณะที่ผู้ชายอาจมองหาผู้หญิงที่มีศักยภาพในการให้กำเนิด และเลี้ยงดูบุตร สะท้อนผ่านความเยาว์วัย หรือลักษณะที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์พันธุ์ พฤติกรรมทางเพศ หนังสือมีการกล่าวถึงพฤติกรรมทางเพศที่หลากหลาย รวมถึงความเข้าใจในเรื่องเพศภาวะ และเพศวิถีที่แตกต่าง เช่น เกย์ เลสเบี้ยน ทอม จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ และชีววิทยา โดยพยายามอธิบายถึงความเป็นไปได้ของปัจจัยทางชีวภาพ และวิวัฒนาการ ความหึงหวง อธิบายว่าความหึงหวง เป็นอารมณ์ที่วิวัฒนาการขึ้นมา เพื่อปกป้องความสัมพันธ์ และป้องกันการสูญเสียคู่ครอง ซึ่งอาจส่งผลต่อโอกาสในการสืบทอดพันธุกรรม วิทยาศาสตร์ของอารมณ์ และพฤติกรรมทางสังคม อารมณ์พื้นฐาน หนังสือจะพาไปสำรวจที่มา และหน้าที่ของอารมณ์ต่างๆ เช่น ความสุข ความเศร้า ความกลัว ความโกรธ โดยเชื่อมโยงกับกลไกการทำงานของสมอง และสารเคมีในร่างกาย อิทธิพลของร่างกายต่อจิตใจ มีการยกตัวอย่างงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่า ท่าทางหรือการแสดงออกทางกายภาพ สามารถส่งผลต่ออารมณ์และความคิดได้ เช่น การยิ้มอาจช่วยให้รู้สึกมีความสุขมากขึ้น กายเป็นนายจิต พฤติกรรมที่ดูไร้เหตุผล หมอเอลพยายามอธิบายพฤติกรรมที่ดูไม่มีเหตุผลในปัจจุบัน เช่น ทำไมผู้ชายถึงมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันง่าย เพียงแค่สบตากัน หรือทำไมผู้หญิงถึงชอบทาลิปสติกสีแดง โดยอ้างอิงถึงสัญชาตญาณดั้งเดิมที่เคยมีความสำคัญในอดีต ความเชื่อใจและความร่วมมือ เน้นย้ำว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะความสามารถในการสร้างความเชื่อใจ และความร่วมมือในกลุ่ม ซึ่งเป็นผลมาจากวิวัฒนาการของรัก และความผูกพัน ความไม่เข้ากันระหว่างวิวัฒนาการกับสังคมปัจจุบัน หนังสือชี้ให้เห็นว่าสังคมและสิ่งแวดล้อมของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่หมื่นปีที่ผ่านมา ในขณะที่พันธุกรรม ลักษณะนิสัย และกลไกทางสมองของเรายังคงปรับตัวตามได้ไม่ทัน ทำให้พฤติกรรม หรือสัญชาตญาณบางอย่าง ที่เคยเหมาะสมในอดีต อาจกลายเป็นปัญหา หรือไม่สมเหตุสมผลในโลกยุคใหม่ที่มีความซับซ้อนสูง การนำเสนอที่เข้าใจง่าย หมอเอลใช้ภาษาที่เรียบง่าย ย่อยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย